สวัสดีครับก็กราบสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผมหลังจากห่างหายไปประมาณ 3-4 วันนะครับผมเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์นะครับผมวันรวมญาตินะครับโอเคครับผมวันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ 18 เมษายนนะครับผมพ.ศ. 2566 นะครับผม อากาศก็ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ไม่มีฝนตกเลยนะครับผม ก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก 40 องศาได้นะครับผม ตอนนี้เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 4 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศทางบุรีรัมย์นะครับผมนี่เนาะนะครับผมข้างๆเป็นต้นผักหวานนะครับผมนี่นะครับแล้วก็บรรยากาศก็กำลังจะค่ำแล้วนะครับผมตะวันก็จะเริ่มรับขอบฟ้าแล้วเนาะนะครับผมทางโน้นนะครับผมตะวันนะครับนี่นะครับผม วันนี้นะครับก็พาพี่เพื่อนมาชมบอนสีเช่นเคยนะครับผมมาอัปเดตบอนสีกันเนาะนะครับผมหลังจากที่ขนย้ายมาจากจังหวัดระยองนะครับผมก็มีการ ช้ำแดดช้ำน้ำนะครับผมแล้วก็เสียหายมากมายเหลือเกินนะครับผมจนผมไม่กล้าถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเนาะก็มีแต่เพื่อนๆนี่แหละนะครับผมที่คอยส่งกำลังใจมาให้นะครับผม ในการเลี้ยงเพาะปลูกบอนสีนะครับผมก็เกิดความเสียหายเยอะแยะมากมายเลยนะครับในการขนส่งนะครับผมเพราะว่า เราขนส่งก็ข้าวของเยอะแยะมากมายนะครับบอนสีก็เป็นอะไรที่แบบว่าอ่อนโยนนะครับผมเป็นต้นไม้ที่แบบว่า เขาเรียกยังไงอะ คือเปราะบางนะครับผมโดนนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้เขาก็จะช้ำแล้วก็ใบหักใบงอใบเสียเกิดความเสียหายเยอะแยะมากมายนะครับผมอย่างเช่นดารานพรัตน์อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ก่อนนั้นเคยสวยงามมากเลยนะครับผมนี่นะครับตอนนี้ก็กำลังทำฟอร์มใหม่นะครับผมนี่นะครับ ก็มีรักเอยแล้วก็นี่นะครับสีกาญจนานะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็นี่นะครับสาวนครชัยศรีสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์เนาะต้นนี้นะครับผมแล้วก็มีโอ้ขนาดนี่นะครับผมแบ็คพิงค์ผมนะครับแบ็คพิงค์ผมเหลือเท่านี้นะครับผมนี่อมรนะครับ อมรนะครับผมแต่ก่อนสวยงามมากเลยนะครับผมน้องก็ทิ้งใบไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ออกใบใหม่นะครับแต่ก็ยังดีใจนะครับมีใบสีเขียวมาด้วยนะครับผมเขาก็ไม่ด่างมากจนเกินไปเนาะแต่ถ้าด่างก็นี่นะครับผมใบใหม่ก็เริ่มด่างมาอีกแล้วนะครับก็นี่นะครับผม บอนสีเขาก็จะเริ่มทำฟอร์มใหม่ขึ้นมานะครับผมแล้วก็นี่เป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับผมรัตนรุ่งเรืองก็ นี่นะครับฟอร์มใบสีเขียวแต่ก่อนมานี่เผือกมากเลยนะครับผมก็ยังดีใจเนาะนะครับผมเขามีเขียวขึ้นมาเพื่อว่าจะตั้งฟอร์มใหม่นะครับแล้วก็มีนี่นะครับผมสาวนครชัยศรีต้นสวยๆเลยนะครับผมต้นนี้สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับใบสีชมพูเนาะโทนสีชมพูฮับฮาบเลยนะครับผมแล้วก็แบ็คพิงค์นี่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าโทนน้องก็คือเผือกมากนะครับแต่ก่อนน้องก็เป็นแบบนี้นะครับผมแบบนี้เนาะสวยๆแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้นี่นะครับผมการขนส่งหรือว่าอากาศนะครับผมภูมิอากาศก็ไม่เท่ากันนะครับแต่ละจังหวัดนะครับผมก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับผมนี่นะครับก็ มีบอนสีที่แตกหน่อออกมาเยอะแยะมากมายนะครับนางรักสดเทวีนะครับผมนี่นะครับแต่ก่อนสวยๆนะครับตอนนี้ก็นี่นะครับผมเขาแตกหน่อออกมานะครับผมหลายต้นเลยนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมราคาเบาๆเนาะนะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับผมดารานพรัตน์นะครับผมเศรษฐีพันล้านนะครับผมสวยๆเลยนะครับ โอ้นะครับผมก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะครับผม นี่เป็นเพชรพระนครนะครับผมเพชรพระนครนะครับนี่ก็เป็นต้นเบบีของเขานะครับผมคล้ายๆแบบว่าน้องก็จะทำฟอร์มใหม่เนาะนะครับผมแต่ว่าเพชรพระนครผมก็ยังไม่ได้ผ่าทำจำนวนนะครับต้นนี้ก็จะเป็นหน่อของเขาหมดเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ ก็นี่เป็น นี่นะครับผม สวยนะครับผมก็แต่ละต้นก็กำลังทำฟอร์มมาใหม่นะครับผม เป็น New Wave นะครับผมโทนสีเหลืองนะครับ นี่ก็เป็นสาวนครชัยศรีอีกต้นหนึ่งนะครับผมซึ่งมีความด่างความสวยนะครับผมในตัวเนาะส่วนมากแล้วก็จะเป็นบอนสีที่ โทนสีแดงสีชมพูนะครับผมในโทนบอนสีที่ผมชอบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนี่นะครับผม มีชายชนแล้วก็มีหลวงตาเมืองนะครับผมหลวงตาเมืองนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผมหลวงตาเมืองก็มีเบบีนะครับผมนี่นะครับ เบบีหลวงตาเมืองนะครับผมแต่ว่าเบบีเขายังไม่ป้ายนะครับผมแต่นี่นะครับผม แม่เขาป้ายสวยนะครับนี่นะครับผม แล้วก็มีนี่นะครับผมรัตนรุ่งเรืองนะครับผมสวยๆเลยนะครับก็มี เริ่มมีเบบีขึ้นมาแล้วนะครับผมแต่ละต้นนะครับ เดี๋ยวนะผมเห็นแวบๆนะว่าต้นไหนเนาะออกเบบีออกมาอีกต้นหนึ่งเนาะนะครับผมที่ผมกำลังลุ้นนะครับ รู้สึกว่ามีต้นไหนไม่รู้นะครับผมจะพาไปชมทางโน้นกันนะครับผมตู้ใหญ่เนาะนะครับผม นี่ก็สวยนะครับผม นี่ก็กำลังตั้งฟอร์มมาสวยๆเลยนะครับแต่ละต้นเดี๋ยวไปดูตู้ใหญ่กันนะครับผมตู้ใหญ่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเจ้าเหมียวนะครับผมก็มีเพื่อนตัวใหม่นะครับผมนี่ก็เป็นเจ้าเหมียวนะครับนี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับโอ้ยเขากลัวนะครับผมมานี่ไปไหนเขากลัวนะครับตรงนี้ปัญหาของผมก็จะมีไก่มาเขี่ยขยะนะครับผมเขี่ยใบไม้เนาะนะครับผมข้างๆนะครับ นี่นะครับผม มาดูกันนะครับว่าผมมี ต้นไหนบ้างนะครับผมที่ผม ว่าจะนำมาให้ชมเนาะเป็นโน่นนะครับผม <laughs> มณีล้อมเพชรแผงนะครับผม อากาศร้อนมากเลยครับผมตู้นี้นะครับอบอ้าวดีจังเลยนะครับผมถ้าอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ แนะนำนะครับผมให้เราเอามือ เช็คดูน้ำนะครับผมแต่ถ้าน้ำร้อนเกินไปนะครับผมไปว่ารากบอนสีของเรามันจะลวกรากบอนสีของเรานะครับ ให้ทำการระบายตู้ออกนะครับผมก็คือเปิดตู้ไว้นะครับผม มาให้มันร้อนจนเกินไปนะครับ นี่นะโอ้นี่นะครับผมเป็นมณีล้อมเพชรที่ผมว่าจะให้ดูนะครับ มณีล้อมเพชรต้นนี้ก็เป็นมณีล้อมเพชรต้นแผงนะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่เนาะเบบีน้องเขาสวยงามมากครับผมโน่นนะครับผม ป้ายเหมือนใบนี้เลยนะครับผมป้ายเหมือนกัน นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ก็เริ่มแตกหน่อออกมาให้ผมแล้วนะครับผมสำหรับมณีล้อมเพชรแผงนะครับในวันที่รอคอยนะครับผม <laughs> รอนานมากนะครับ มากก็จะเป็น อากาศร้อนนี่ก็จะทำให้ใบเขา มันลวกนะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับผม ใบไหม้นะครับ ก็มาก็ทิ้งใบนะครับผมนี่นะครับ เยอะเลยนะครับผม แล้วก็โอ้ชายชนกำลังสวยนะครับผมนี่นะครับ ผมชอบมากเลยนะครับผมชายชนที่สวนผมนี่เป็นอะไรที่แบบ <laughs> สวยงามมากครับ นี่นะครับผม โทนสีของน้องเขาสวยนะครับแล้วก็ ต้นนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะครับผมนี่นะครับ มณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับผม ใครสนใจก็ทักมานะครับผมต้นนี้นะครับราคาเบาๆนะครับผมนี่นะครับ สวยนะครับผมมณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับผมเห็นไหมครับ เขาป้ายสวยนะครับผม โคนป้ายนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้นแบบนี้เลี้ยงง่ายโตไวนะครับผมสำหรับมณีล้อมเพชรนะครับ แล้วก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับผมก็มีใบก้ามปูนะครับแถวนี้ไม่ค่อยมีใบก้ามปูนะครับส่วนมากเขาจะตัดทำเป็นบ้านนะครับผมทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณนี้นะครับนี่เป็นใบก้ามปูเดี๋ยวผมจะนำไปปลูกนะครับผม โอ้โน่หน่อของ อะไรอะสาวนครชัยศรีอีกต้นหนึ่งนะครับผมหน่อสวยงามมากครับผมกำลังออกนะครับ นี่นะครับผมนี่ก็เป็นตู้ใหญ่นี่เป็นเมืองเกาะเกร็ดเจน2นะครับผมนี่นะครับเหลืองๆสวยๆเลยนะครับ นี่เบญจรงค์น้ำทองนะครับผม นี่นะครับผมกำลังทำฟอร์มใหม่กำลังสวยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง ค่อยทำจำนวนแบ่งปันกันนะครับผม ใครยังไม่มีต้นไหนก็ทักมาได้นะครับผมใครอยากได้ต้นไหนก็ทักมานะครับที่ 0948709730 นะครับผมเบอร์ ID Line ก็เหมือนกันนะครับผมใครยังไม่มีต้นไหนเอ่ยนะครับผม นี่พรเจ้าสัวนะครับผมพรเจ้าสัวก็สวยนะครับนี่นะครับผม ป้ายสวยๆนะครับผม พอมองดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะครับผม <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมที่ยังติดตามกันเรื่อยมานะครับผมและก็ยังไม่ทิ้งกันเนาะนะครับผมขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมเรื่อยมานะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ